รับความอบอุ่นปลดมนคลายทุกข์คลุกใจ
ครับ เพลงนี้เป็นเพลง
เวียนวง
แสงทองระฆังธรรมของศิลปิน ปริศนา วงส์ศิรินะครับเป็นผู้ขับร้องในงานธรรมคีตาภิรมย์
ทางสายธรรม งดงามเลิศล้ำดำรง ด้วยธรรมของพุทธองค์ผู้ทรงเป็นศาสดา
ไม่ว่าจะเป็นบทเพลงไม่ว่าจะเป็นเสียงร้องนะครับ ได้ไพเราะเพราะพริ้งนะครับ และได้รับรางวัลจากท่านผู้ชมนะครับเป็น สตังขวัญและกำลังใจให้กับนักร้องนะครับโดยเฉพาะ คุณไก่ปริศนา วงส์ศิรินั้นเป็นผู้ที่ทำให้งานนี้เกิดขึ้น
เสียงระฆังธรรมของอารามบุญเชิญ
ธรรมคีตาภิรมย์